รับแบบล่อ
เฮ้ยรีบๆวางแผนนะพวกมึงอ่ะกูรอนานไอสัตว์ ไอ้เหี้ยแผน
กระสุน
ไม่มีแล้วครับ
ฮัลโหลครับบอส ฮัลโหลครับบอส
ถ้ากระสุนมาไว้ที่บ้านหน่อยเดี๋ยวกูต้องการ มันอยู่ไหนกันอ่ะเจอปะ
มันอยู่ข้างในครับลุง
อยู่ในสาม
นอนไปชั่วโมงบอสจะจัดให้แล้ว
นอนหลับนานจัดเลย
ใช่เหรอ
ไหลโรงพยาบาลแล้ว
ประชุมกันอยู่
บอกครับไม่ไล่ออกมาสักทีอะครับมันไม่ใช่ที่ประชุมนะ
เขานอนอาบน้ำอยู่ครับลุงเขานอนอาบน้ำอยู่ครับ
คือมันนานมากเลยนะ
ผม reset เสร็จแล้วนะที่บ้าน
ไม่หมายถึงพวกเสาร์อาทิตย์อยู่ข้างในอ่ะ
ครับลุง
ไม่เห็นไล่ออกมาเลยคือนอนเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
ครับโอเคครับ
ข้างในลั่นเลย
โอ้เขาไม่มีเกาะเลยไม่มีเกาะเลยบัง ไม่ไหวหรอก
ไอ้เหี้ยจะทำนิสัยแบบนี้ไม่ได้รอเพื่อนอ่ะสมมติกูไม่นอนอย่างเงี้ยอ่ะเซิร์กนอนเดี๋ยวค่อยนอนตอนมึงลุกอ่ะกูนอนอย่างเงี้ย มี10 คนเนี้ยนอนผัดกันนอนอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยไม่ออกสักที ไอ้สัตว์ดูดิ
เหลี่ยม
ไปขโมยศพมาดิเซิร์ก
ประชุมอยู่ครับ
ฮะ
ประชุมอยู่ในโรงพยาบาลใช่ใช่
ไว้แสกเอ้า
ชุบแล้วไง
เอาไปหน่อย
รออยู่ลุง
เอาอยู่ด้วย โอ้โหอุตส่าห์ไวเมื่อกี้ ความไวเป็นของปีศาจแล้วนะ
ตะกี้นี่จริงๆมันต้องยกเลิกนะ
ใช่ใช่ถ้าตามเกมอ่ะ เพราะว่าเราอุ้มไม่พลาดเลย
ใช่ใช่
ลุงอะเอาคันนี้อุ้มหนาโกงนะลุงบอกว่าจะเอา
ไม่เอาไม่เอา จะให้คนอื่นขับก็ได้วันนี้
ชิวสักวันเหรอ
ใช่ใช่ ใครมันอุ้มอยู่วะไปดูบ้าน
เหนื่อยเพราะว่ามาในเกมวาดรูปขา
เออไอ้เหี้ยท้องแข็งเลย
เหนื่อยจริง หลับเป็นตายเลยผมอะ
ลูคัสชู3 นิ้วไอ้สัตว์
มันดูมันนิ่งขึ้นมากเลยเหรอลุงอาจารย์เนี่ย นี่ลุงจะแต่งอีกป่ะจูนแต่งอีก
จากจูน
ทำได้มากกว่านี้อีกเหรอ
จะเพิ่มความเร็วไหม
โอ้โห
มีเพื่อนเรามายังอ่ะ
ยังเลยครับ
ยังเลยครับลุง
ยังครับ
น้าสวัสดีครับ
ดีครับ
มาม่า
ทุกบ่านะ
นี่ใครไปกับ
ตรงประตูเลยครับ
กิโลป่าวะเมื่อกี้ เชี่ยลืม รถอยู่กับมันนะกูแคสไงกูวิ่งกลับมันเนี่ย
นี่ไงให้นี่ไปเล่นให้โรเบิร์ตไปอุ้มเลย
คันไหนอะลุง
มาถึงเอาเลยนะไหว
แท็กไงเดี๋ยวมีแท็กให้แท็กไอ้เซิร์กไง
โอเค
เอาแต่ผมไหมขับไหม
ถ้างั้นผมได้ลุ้นอยู่
เดี๋ยวเอากุญแจไปด้วยล็อกนะอย่าโดนจูนไม่ได้นะ
โรเบิร์ตครับ
แป๊บนึงนะรถผมอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวส่งชื่อในบัตรประชาชนใน IC ครับ
เอาอ่ะเดี๋ยวผมส่งกุญแจให้
ห้องจุดครับห้องจุด
นั่นเลยครับผม
เลขกู989
ทะเบียน741แล้วนะ
741
โอเค
ก็คือ
พี่โน่ของพี่โน่ใครอุ้มอ่ะ
บัตรประชาชนในเกมถูกไหมใน IC
พิมพ์
ครับผมมาเพื่อนพี่มาส่งครับ
เดี๋ยวผมถ่ายให้
ให้มันเรียกหมอเลย ไปเซิร์กเราไปล่ากันต่อ
ไป แล้วเขาน่าจะอยู่โรงพยาบาลหมดอ่ะผมว่าเซตเขาอ่ะตัวหลักอยู่โรงพยาบาลหมดเลยลุงเมื่อกี้ที่เราฆ่าไปอ่ะ ตัวหลักเลยอ่ะ
กูสามารถเพิ่มความแรงให้มันเป็น320ได้เลยนะยืนพื้นประมาณ206
โอ้ มันจะเลี้ยวห่วยป่ะลุง
ไม่เลี้ยวเหมือนเดิมแต่แค่ขึ้นเขาไม่ได้เลย
จะฟรีเหรอ
ใช่
ไปส่งเขาหน่อยครับ
มันยังไม่ออกมาอีกเหรอ
ใช่ครับ
ยัง
ไม่เห็นหมอไล่เลย
พักใหญ่ละ
อยู่ในโรงพยาบาลเปล่า
ไม่มีอะไรละ รถหมอคันนั้น แต่เขา
นี่ไง
ได้เซตนี้ไปปิดทำการแน่อะผมบอกเลย
เป็นตำรวจ
เต็มเลยลุงเต็มเลยข้างหลัง ข้างหลังเลยนะขวามือ
ลงดิ ลงเลย
บอกลุงไว้ก่อน โดนยิง
ลงเลยลงเลยลงเลย
เฮ้ย
ตาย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 
ชี้ไปพิงไอ้เหี้ยปืนแม่งยิงชิบหายเลย
แทงแทง แทงเข้าไปอุ้ยไม้
ไปเช็คกูมีประโยชน์ไอ้สัตว์เฮ้ยมาดีแม่งแทงกูจ้ะ ยิงไปสัตว์กูมีไฟแช็กไอ้เหี้ย
เก็บอาวุธด้วยครับ
มาดิมาดิลุงต่อยมาดิมาดิยึดตีนกูดิยึดตี
เก็บอาวุธ
มึงยึดดิ
หยุด
มึงยึด
หยุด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 
ไม่งั้นจะเป็นทะเลาะวิวาทนะไม่งั้นเป็นทะเลาะวิวาทนะถ้าไม่หยุด
หยุดครับหยุดหยุด
เก็บอาวุธด้วยครับ
หยุด
หยุดหยุด
เก็บอาวุธด้วยครับแยกย้ายนะ
ครับหยุดนะครับเก็บอาวุธด้วยครับ
แยกย้ายครับแยกย้าย
ตำรวจเช็คแค่ทั่วนะ
กูอยู่ไหนเนี่ย
ลุงปล้นน่ะตำรวจเห็น
ลุง
ใครล้มเด้งหน่อยครับ
เฮีย
กลับเลย
โอ้ยคนเข้ม
ปล้นเนี่ย
ยังไม่ได้เอาอะไรเลยนะยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยปล้นตรงไหนอ่ะขอหลักฐานหน่อยครับ ไหนอ่ะผมยังไม่ได้เอาอะไรเลยดูในตัวผมดิ
พี่เห็นไหมพี่
ไม่มีรูปนะ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะมันร้องเอง
แต่เห็นแค่ปลายอ่ะ
มันร้องเอง
เชื่อหมดแล้วเชื่อหมดแล้ว
ลุงโดนแหละ
ไม่รู้โดนอะไรนะ
จับอะไรครับเนี่ย
มันจะพูดว่ากูปล้นแล้วกูยืนอยู่เฉยๆแล้วมันก็หาว่ากูปล้นเว้ย
ยังไม่ได้ปล้นเลยตลอด
ได้เห็นตอนลวงหรือเปล่าหรือเปล่าเนี่ยโอ้เชื่อเขาหมดอ่ะโอ้
แจ้งความเท็จได้เปล่าแจ้งความเท็จได้เปล่าแค่คนอื่นพูดมาคุณก็จับผมเลยไง
จริงครับจริงครับ
จริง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 
อย่างนี้ผมไปพูดเลยว่ามันปล้นมันปล้น
เขายืนอยู่นะตำรวจยืนอยู่นะเขา
ใส่ไฟใส่ไฟใส่ไฟอลิเนาะตัวเล็กเนาะอลิ
ไม่มีรูปหลักฐาน
ก็อยากใส่ไฟเราอยากให้เราโดนยึดอาวุธ
แต่
อยากให้โดน
อุ้มเราไม่ได้ก็อยากให้เราโดนยึดอาวุธแทน
ใช่อยากให้โดนยึดแทนมันคือมันไม่หายแล้วทีอ่ะ
พูดไปตัวเล็กพูดไป
จริงครับพี่จริงจริง
ไปรออีกชั่วโมงนึง
ไปรออีกชั่วโมงนึงไอ้เหี้ยกว่าประชุมเสร็จไอ้สัตว์
วางแผนนานนาน
เราแบบล่อ
แผนนะพวกมึงอ่ะกูรอนานไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแผนเหี้ยอะไรก็เท่าเดิมแหละไอ้สัตว์
ไหนเนี่ย
มาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลีคิดถึงเพลงนี้เลย ประชุมไม่เลิกประชุมไม่หยุด
ไอ้เหี้ยมึงจะวางเหี้ยอะไรมาแผนมันก็เท่าเดิมถ้ามึงอุ้มกันไม่ได้อ่ะ
กลยุทธ์ศิษย์ฝีมือสูง 555,555
นี่เหลือเคสใครหมดแล้วเหรอ น่าจะ
ครับลุง
หมดแล้วเหรอ
อะไรหมดแล้ว
เราเกมหมดแล้วปะ
น่ะอุ้ยต่อหน้าต่อตาเลย โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งโอ้ไอแวร์มึงสู้ผู้หญิงไม่ได้เฮียมึงไม่ได้เป็น นี่ไงนี่ไง ผมมี AD อยู่ลงชุบได้ชุบมาห่อได้ แต่ไม่มีถุงนะ
ไม่ห่อได้เลยห่อได้เลยห่อได้เลย
อ๋อห่อได้เลย
เขาอุ้มไปแล้วเขาอุ้มไปแล้ว อุ้มเปไปแล้วเปไปแล้ว
เพื่อนผม เพื่อนผม
อาสามสี่
เพื่อนผม
อาสามสี่ดูเลยอาสามสี่
ขี้ฟ้องไงขี้ฟ้องนะพอ เฮ้ยลุงจะอา32ออกมาเฉิดแล้วเหรอ
32เฮียกูต้องไปเอาบนเขาไอสัตว์ กระสุนก่อน ขอให้เพื่อนเตรียมที่ใครก็ได้อุ้มคนหนึ่งอ่ะ
ได้มันอยู่บ้านกันนะตอนนี้อยู่บ้านหมดเลยลุงเอาไปให้ในบ้านได้นะให้โรเบิร์ตไงให้น้าไง
ไป ชิ้นน้ำมันไม่พอเซิร์ฟ
ใช่เหรอ เฮ้ยลุงจุดออกนี่นะ
ให้แจ็คอุ้มก็ได้มั้ง50ให้คนอื่นอุ้มดีกว่านะไม่ใช่แจ็คไอ้เชี่ยแจ็คแม่งไอ้นี่แล้ว
พักบ้างก็ได้นะมันดูเหมือนไอ้นี่นะป่วย
ให้คนอื่นก็ได้ บอกให้คนอุ้มคนหนึ่งดิเอาใช้ R50 ใครว่าที่อยู่ตอนเนี้ย ใครที่ว่าเป็นมือดีพิงก็ได้พิงไหวพิงไหว เพราะว่าน่าคนได้คนนี้ไปอาวุธหายในกรีดอยู่นะจากตู้รอบสองอ่ะ
มันจะพี่เบงพี่เบงครูพี่ได้ยินปะ ฮัลโหล เออพี่ เดี๋ยวพี่เอา R50 อุ้มศพนะลุงกำลังเอาศพไปให้รอบ้านไม่ต้องไปไหน โอเคครับ มันนั่งจรวดเลยวะลุง
อะไรของมึงเนี่ย
มันเป็นเสียงรถลุงอ่ะ
ไม่กูถอนคันเร่งไง เวลากูขับกูไม่ได้ใช้คันเร่งมากเลยนะ ปล่อย
ไม่ใช้เบรก
อย่างเดียว
อ๋อ
ไม่ใช้
คันเร่ง
ใช่
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิ gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ wanna lose มึงทำไรว่า